การประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของเอ่อราคาทองคำเนี่ยก็ กลับมาทรงๆนะคะ ก็ยังยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ แต่ว่าในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ชาติตะวันตกที่ยังคงยืดเยื้อเนี่ย แม้ไม่มีความรุนแรงเพิ่มเติม แต่ว่ายังต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน ดูว่าจะมีการตอบโต้กันด้วยมาตรการคว่ำบาตรหรือไม่ แล้วก็ในเรื่องของความรุนแรงในอิรักเนี่ยอาจจะเห็นการแทรกแซงทางทหารจากสหรัฐก็ยังมองเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาทองคำ ขณะที่ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจเยอรมนีเองเนี่ยได้รับผลกระทบจาก วิกฤตในยูเครนที่ยืดเยื้อหลังความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเนี่ยดิ่งลงค่อนข้างแรงก็ ทำให้มองว่าการที่กลับมาเป็นแรงหนุนต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าก็น่าจะกดดันในส่วนของทิศทางของราคาทองคำได้อย่างจำกัดเนื่องจากยังให้น้ำหนักกับประเด็นในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศอยู่ ขณะที่ปัจจัยที่ยังต้องติดตามดูกันต่อก็คือในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะตัวเลขในส่วนของค้าปลีกก็ยังสร้างความผันผวนให้กับราคาทองคำ อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าตัวราคาทองคำสปอตเนี่ยไม่น่าจะหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญลงไปได้ง่ายนัก แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะผันผวนขึ้นทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ หลังจากที่เช้านี้เนี่ยกลับมาทรงๆใกล้ๆระดับ หนึ่งพัน สามร้อยสิบ เหรียญ จึงแนะนำว่าสำหรับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยให้รอเข้าเปิดลองตัว จี เอฟ คิว สิบสี่ ที่ระดับ สองหมื่นห้าสิบ บาท หรือว่าต่ำกว่าโดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทลงมาโดย เอ่อมองแนวต้านอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่น สามร้อย บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ